นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีพร้อมกับเครือข่ายภาคประชาชนเดินรณรงค์รอบเมืองปัตตานีเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนในพื้นที่ทราบถึงผลกระทบของโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาพร้อมทั้งร่วมปกป้องสิทธิชุมชนและสิ่งแวดล้อมที่ได้รับผลกระทบจากกรณีนี้ค่ะ นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีพร้อมด้วยเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ร่วมเดินรณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชนถึงผลกระทบโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาจากกรณีที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเขตรอยต่อกับจังหวัดปัตตานีเพื่อกระตุ้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ นายตูแวดานิยา ตูแวแมแงผู้อำนวยการสำนักปัตตานีรายาเพื่อสันติภาพและการพัฒนาเปิดเผยว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นการแสดงออกของภาคประชาชนในพื้นที่โดยมีการเดินรณรงค์ไปรอบเมืองเพื่อให้ความรู้และกระตุ้นให้เกิดความตื่นตัวของชาวปัตตานีโดยเฉพาะในเขตเมืองที่ยังไม่ทราบถึงภัยของโรงไฟฟ้าถ่านหินที่จะทำลายสิทธิชุมชนวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ขณะที่เครือข่ายนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเพื่อความเป็นธรรมออกแถลงการฉบับที่ 1 เรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรีพิจารณาให้ประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้มีส่วนร่วมพิจารณาตัดสินใจต่อโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินและโครงการพัฒนาขนาดใหญ่อื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เครือข่ายประชาชนจังหวัดชายแดนใต้ปกป้องสิทธิชุมชนและสิ่งแวดล้อมเพื่อสันติภาพออกแถลงการฉบับที่ 2 แสดงจุดยืนต่อกรณีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียในการทำค1 ค2 และค3 ที่ผ่านมาว่าไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบได้เสนอความคิดเห็น ขณะที่ประชาชนในพื้นที่มองว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องมีโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหิน หากยังคงมีการดำเนินโครงการต่อไปอาจจะสร้างความขัดแย้งในพื้นที่เพิ่มขึ้น และในวันที่ 25 มกราคมนี้ทางเครือข่ายนักศึกษาและภาคประชาชนในพื้นที่จะยื่นหนังสือให้กับกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าเพื่อเสนอให้พิจารณาบรรจุเป็นวาระในการสร้างสันติภาพป้องกันไม่ให้โรงไฟฟ้าถ่านหินเทพากลายเป็นภัยแทรกซ้อนกระทบกับการพูดคุยสันติสุขของนโยบายความมั่นคงค่ะ